ในค่ำคืนอันเงียบสงบของฉนวนกาซาเสียงเครื่องบิน F สิบหก หนึ่งสู่ฟ้าของกองทัพอากาศอิสราเอลได้ทะลวงความเงียบของท้องฟ้า แสงจากอากาศวาบขึ้นเหมือนสายฟ้าแลบก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่ออิสราเอลเริ่มปฏิบัติการทางอากาศอีกครั้ง โดยมีเป้าหมายเป็นฐานลับของกลุ่มฮามาสภายใต้ปฏิบัติการตอบโต้ที่ไม่ใช่แค่การเตือน แต่เป็นการโจมตีเต็มรูปแบบที่วางแผนมาอย่างละเอียด ด้วยความร่วมมือจากเซียดาวเทียมและเทคโนโลยีสอดแนมแบบเรียลไทม์เครื่องบินรบหกลำพร้อมพร้อมโดรนสอดแนมมิสเก้าร้อยและอิวสายลับลอยอยู่เหนือฟ้าข้อมูลถูกถ่ายทอดสดไปยังศูนย์บัญชาการในเนเกฟซึ่งมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงคอยติดตามภารกิจอย่างใกล้ชิด เมื่อถึงเวลาเครื่องแอร์ฟอร์ลบสิบหกหนึ่งปล่อยระเบิดเกอร์บิลลบสามสิบเก้าสมฮอนแฮมเทอร์บาเมียนจำนวนสี่ลูกใส่เป้าหมายใต้ดินของฮามาสในเขตคานยูนิสเสียงระเบิดดังกึกก้องแรงสั่นสะเทือนรุนแรงจนบ้านใกล้เคียงรู้สึกเหมือนแผ่นดินไหวย่อมต่อควันคุ้งทั่วบริเวณในขณะที่ดูเหมือนภารกิจประสบความสำเร็จสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น วัตถุปริศนาบินเข้ามาจากทิศใต้ด้วยความเร็วเกินสองมักถูกตรวจจับโดยเรดาร์แต่ไม่ใช่โดรนปกติและไม่น่าจะเป็นของฮามาสขณะเดียวกันสัญญาณการสื่อสารของฝูงบิน F สิบหกแกเริ่มถูกรบกวนนักบินบางคนรายงานว่าเห็นเงาดำพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีสัญญาณเตือนไม่มีระบบระบุตัว และไม่มีการแจ้งเตือนจากระบบป้องกันไวรัสอยู่ดี ต่อเครื่องบิน F สิบหก หนึ่งลำหนึ่งก็หายไปจากเรดาร์โดยไม่พบการล็อกเป้าหรือสัญญาณเตือนจากระบบป้องกันภัย นักบินรายอื่นเห็นเพื่อนร่วมฝูงถูกยิงกลางอากาศแบบไม่ทราบที่มาพวกเขาพยายามเปิดระบบแอคเพื่อป้องกันตัวแต่กลับไม่สามารถหยุดสิ่งที่มองไม่เห็นได้กองทัพอากาศอิสราเอลจึงสั่งยกเลิกภารกิจและเรียกเครื่องกลับฐานทันที แต่ยังไม่วายพบว่าวัตถุปริศนายังบินตามจนถึงเหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก่อนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยการสืบสวนเริ่มต้นขึ้นโดยมีสมมุติฐานจากเซและหน่วยข่าวกรองอิสราเอลว่าโรเล่ของอิหร่านอาจเป็นผู้อยู่เบื้องหลังซึ่งพัฒนาเทคโนโลยีจากการย้อนรอยเครื่อง อ คิว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่ตกในปี สองพันสิบเอ็ด ขณะที่บางฝ่ายเชื่อว่าอาจเป็นระบบอัตโนมัติที่ฮามาสได้รับจากจีนหรือรัสเซีย หรืออาจเป็นยานบินไร้คนขับแบบล่องหนที่ไม่มีใครเคยรู้จักแม้แต่ดาวเทียมของนาซาก็ยังตรวจไม่พบ ยิ่งไปกว่านั้นซาก F สิบหก หนึ่งที่ตกไม่มีร่องรอยของการถูกโจมตีจากภายนอกบ่งบอกว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในถูกทำลายราวกับมีสิ่งใดควบคุมจากระยะไกล กล่องดำยืนยันว่าเครื่องยนต์ดับพร้อมพร้อมกันกับระบบการบินทุกระบบภายในเสี้ยววินาทีไม่มีการถูกยิง ไม่มีการล็อกเป้านักวิเคราะห์ทหารบางคนกล่าวว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามรูปแบบใหม่ สงครามที่ไม่ใช่อาวุธระเบิดแต่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งแง่ที่สามารถเจาะและควบคุมระบบข้าศึกได้จากระยะไกล รัฐบาลอิสราเอลไม่ให้ข้อมูลใดกับสื่อขณะที่หน่วยมอสซาดเริ่มค้นหาต้นตอของวัตถุปริศนาอย่างเร่งด่วน สำนักข่าวต่างประเทศรายงานคล้ายกันว่าสิ่งที่เห็นในกาซาไม่ใช่ของที่รู้จักมาก่อนโลกเริ่มเกิดความหวาดกลัว ไม่เพียงแค่อิสราเอลแต่รวมถึงสหรัฐอเมริกาอียิปต์ซาอุดิรัสเซียและจีนที่ต่างตั้งคำถามว่าวัตถุปริศนานั้นเป็นของใครหรืออาจไม่ใช่มนุษย์เลยก็ได้ฝูงบินที่กลับถึงฐานในสภาพเสียขวัญหลายนายมีอาการ พี ที เอส บางคนอ้างว่าได้ยินเสียงในหัวเหมือนคลื่นวิทยุที่ส่งข้อความประหลาดเข้าไปในจิตใจ รัฐบาลอิสราเอลพยายามปิดข่าวแต่ข้อมูลบางส่วนรั่วไหลไปถึงพันธมิตรขณะที่ฮามาสกลับไม่มีปฏิกิริยาใดไม่แถลงไม่ฉลองชัยชนะบัญชีโซเชียลเงียบสนิทนักวิเคราะห์เริ่มตั้งข้อสงสัยว่าวัตถุนั้นไม่ได้มาจากฮามาสรายงานจากหน่วยข่าวกรองตุรกีระบุว่ามีเครื่องบินจากอิหร่านบินเข้าสู่ซีเรียก่อนหน้าโจมตีไม่กี่ชั่วโมงและขนย้ายอุปกรณ์ลึกลับที่อาจเกี่ยวข้องกับวัตถุดังกล่าวเรื่องราวซับซ้อนขึ้นเมื่อเนทอที่ไซปรัสตรวจพบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าระดับสูงจากเมืองราฟาในกาซาคลื่นนี้คล้ายกับที่ใช้ควบคุมเรดาร์แพลตฟอร์มและไม่ได้มีลักษณะการเข้ารหัสแบบประเทศใดในโลกนักวิเคราะห์จากฝรั่งเศสเสนอว่ามันอาจมาจากกลุ่มที่สามหรือองค์กรลับที่ไม่สังกัดรัฐใดไม่ใช่ก่อการร้ายไม่ใช่มหาอำนาจในโลกอิสราเอลเริ่มวิตกกังวลถึงขั้นรื้อฟื้นโครงการอาวุธเลเซอร์ทันบีมขึ้นมาแม้จะยังไม่พร้อมพร้อมใช้จริงนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคเนียนที่ได้สิทธิวิเคราะห์ซาก F ลบสิบหก หนึ่งก็พบว่าระบบทุกอย่างถูกปิดโดยไม่มีการทำลายภายนอกราวกับมีใครกดปุ่มหยุดระบบจากระยะไกลสหรัฐอเมริกาเรียกประชุมลับที่เพนตากอนโดยมี เอ็น เอส เอ ดาวและซีเข้าร่วมรายงานลับของสหรัฐระบุว่าอาจมีเทคโนโลยีแอมแบบใหม่ที่สามารถทำลายระบบดิจิทัลโดยไม่แตะเป้าหมายขณะที่รัสเซียและจีนก็เริ่มทดลองระบบแอมและเพิ่มภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่สุดท้ายภาพถ่ายจากดาวเทียมญี่ปุ่นเผยเงาปริศนาในฐานของฮามาสซึ่งดูคล้ายเครื่องบินทรงปีกแบบวีแต่ไม่ได้บินกลับนอนอยู่บนพื้นเหมือนถูกจอดไว้ภาพหลุดสู่เว็บไซต์ข่าวอิสระในรัสเซียและแพร่กระจายก่อนถูกลบอย่างรวดเร็วทั่วอินเทอร์เน็ตผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในกาซานั้นคือสงครามแบบใหม่หรือเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือมนุษย์ควบคุมโลกอาจกำลังเผชิญกับสิ่งที่เปลี่ยนอนาคตไปตลอดกาลบางสิ่งบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นในเงามืดของสมรภูมิแล้วคุณล่ะเชื่อหรือไม่การค้นหาความจริงเริ่มทวีความเข้มข้นขึ้นเมื่อองค์การข่าวกรองจากยุโรปตะวันออกเปิดเผยว่ามีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีลับระหว่างกลุ่มติดอาวุธในตะวันออกกลางกับองค์กรลึกลับที่ไม่สามารถยืนยันตัวตนได้อย่างแน่ชัดหลายฝ่ายสงสัยว่านี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องการทหารทั่วไปแต่เป็นการเปิดม่านสู่สนามรบแบบสงครามไฮบริดที่ผสานทั้งไซเบอร์สงครามหมอคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและปัญญาประดิษฐ์เข้าด้วยกัน หน่วยข่าวกรองของอังกฤษวงเล็บเปิดมี หก วงเล็บปิดร่วมกับฝ่ายวิเคราะห์ของเนโตเริ่มจัดตั้งคณะเฉพาะกิจเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของการมีอยู่ของกลุ่มเทคโนโลยีลับที่อาจเป็นภัยต่อโครงสร้างความมั่นคงโลกในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนในอีกด้านหนึ่ง ประเทศจีนเริ่มเสริมกำลังการป้องกันภัยไซเบอร์และประกาศเพิ่มงบประมาณด้านแอเมียดและหยีแวฟมือขณะที่รัสเซียก็เร่งพัฒนาเทคโนโลยีต้าน เอ็ม และระบบตรวจจับล่องหนขั้นสูงบ่งชี้ว่ามหาอำนาจเริ่มมองเห็นภัยคุกคามจากสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยระบบข้อมูลข่าวสารแบบเดิม กลุ่มที่เจ็ดจัดการประชุมลับพิเศษเพื่อหารือเกี่ยวกับภัยคุกคามทางเทคโนโลยีและสิ่งที่เรียกกันในเอกสารภายในว่า Shadow Sky หรือเหตุการณ์ท้องฟ้าเงาซึ่งหมายถึงเหตุการณ์ลึกลับในฉนวนกาซาที่เปลี่ยนแปลงทิศทางของการวางแผนสงครามในอนาคตมีการเสนอแนะให้จัดตั้งเครือข่ายดาวเทียมตรวจจับแบบใหม่ที่สามารถติดตามคลื่นสเปกตรัมที่ไม่เคยมีการใช้งานมาก่อนเช่นคลื่นพลังงานอิสระวงเล็บเปิดเฟยมีมิวงวงเล็บปิดหรือคลื่นควอนตัมที่อาจเกี่ยวข้องกับการควบคุมระบบอากาศยานไร้คนขับด้วยจิตใจมนุษย์รายงานบางฉบับอ้างว่ามีการทดลองเทคโนโลยีคลื่นสมองระยะไกลวงเล็บเปิด Remote Rural Wells วงเล็บปิดในบางพื้นที่ของซีเรียซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับวัตถุปริศนาที่บินเข้าสู่พื้นที่ฉนวนกาซาขณะเดียวกันสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอลเริ่มตรวจสอบระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดของฐานทัพทั่วประเทศเพื่อหาช่องโหว่ที่อาจถูกเจาะโดยระบบแยกจากภายนอกนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานร่วมกับกองทัพยืนยันว่าระบบของ F สิบหก หนึ่งที่ตกนั้นไม่ได้ถูกทำลายทางกายภาพแต่เหมือนถูกปิดจากภายในด้วยคำสั่งลับที่เข้าควบคุมซอฟต์แวร์หลักของเครื่องบินมีแนวโน้มว่าระบบป้องกันในอนาคตจะต้องพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถตรวจสอบและป้องกันการเข้าควบคุมจากแดอื่นซึ่งไม่ใช่แค่ไวรัสคอมพิวเตอร์ทั่วไปอีกต่อไปความหวาดกลัวขยายไปยังพลเรือนในพื้นที่ชายแดนอิสราเอลเริ่มเตรียมพร้อมพร้อมประชาชนต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ไม่สามารถคาดเดาได้โดยการฝึกซ้อมการหลบภัยและแจกจ่ายอุปกรณ์ต้านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าให้กับหน่วยป้องกันพลเรือนนักจิตวิทยาเริ่มเข้าร่วมภารกิจในแนวหน้าเพื่อตรวจสอบอาการหวาดระแวงและ พี ที เอส ซี ของทหารโดยพบว่าส่วนหนึ่งของผู้รอดชีวิตจากฝูงบิน F สิบหก หนึ่ง มีลักษณะของตัวเมมเมมเฮียวแฮหรือการที่ความทรงจำเดิมถูกกลบด้วยประสบการณ์ใหม่อันรุนแรงระดับสมองไม่สามารถประมวลผลได้ตามปกติในอีกฟากหนึ่งของโลกองค์กรนิรนามในรัสเซียที่รู้จักกันในชื่อเซฟินซิโรเปิดเผยข้อมูลในเอลแวว่าพวกเขาเคยตรวจจับวัตถุปริศนาลักษณะคล้ายกันบนท้องฟ้าไซบีเรียตอนเหนือเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งสามารถหายไปจากเรดาร์ได้ในเสี้ยววินาทีและมีพฤติกรรมคล้ายยานล่องหนแบบแพลตฟอร์มที่ไม่ได้ถูกสร้างจากโลหะธรรมดาแต่มีองค์ประกอบของวัสดุที่ดูดซับพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งยังไม่มีมนุษยชาติใดผลิตได้เองรายงานการค้นพบใหม่ระบุว่าภาพความร้อนจากโดรนลาดตระเวนสามารถจับพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากวัตถุปริศนานั้น แม้จะไม่มีรูปทรงชัดเจนเหมือนเครื่องบินทั่วไป แต่ลักษณะการเคลื่อนที่และคลื่นพลังงานที่แผ่ออกมาเหมือนกับวัตถุมีชีวิต มีการเปรียบเทียบว่านี่อาจไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่เป็นสิ่งมีชีวิตทางชีวกลศาสตร์วงเล็บเปิด biomechanical เทนทึวงเล็บปิดที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อการรบโดยเฉพาะหากเป็นจริงมันจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ผสมผสานชีววิทยา ปัญญาประดิษฐ์และพลังงานควอนตัมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบในตอนนี้หน่วยงานด้านอวกาศของญี่ปุ่น และเยอรมนีก็เริ่มแสดงความสนใจในการวิเคราะห์พฤติกรรมวัตถุปริศนา และพยายามเก็บรวบรวมคลื่นสัญญาณที่อาจหลงเหลืออยู่ในบรรยากาศเพื่อทำแผนที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบใหม่ บางหน่วยข่าวกรองเริ่มเสนอแนวคิดว่าสงครามโลกครั้งต่อไปอาจไม่เกิดจากชาติใด แต่จากสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากขอบเขตของรัฐ และความเข้าใจแบบเดิมขณะที่ข้อมูลจำนวนมากยังอยู่ในระดับลับสุดยอด ความไม่แน่นอนกำลังกระจายตัวสู่ทุกภาคส่วนของโลกทุกการบินผ่านน่านฟ้าใกล้ตะวันออกกลางขณะนี้มีการติดตามด้วยระบบหลายชั้น โดยใช้เรดาร์คลื่นอินฟราเรดและแยกวิเคราะห์พฤติกรรมเฉพาะการตอบสนองของนานาชาติเริ่มเปลี่ยนจากการรับรู้ไปสู่การเตรียมพร้อมพร้อมสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจใหม่ว่าโลกอาจกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่สงครามไม่ได้ใช้เพียงกองทัพหรืออาวุธ แต่เป็นข้อมูลความถี่และสิ่งที่เราอาจไม่สามารถนิยามได้ด้วยวิทยาศาสตร์ในวันนี้และในที่สุด ความเงียบก็กลับคืนสู่ท้องฟ้าฉนวนกาซาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความสงบหากคือความไม่แน่นอนที่ปกคลุมทั่วทั้งภูมิภาคและทั่วโลก เสียงสุดท้ายของบรรยายค่อยๆแผ่วลงเหลือเพียงคำถามที่ก้องในใจผู้ชมหมดแล้วคุณล่ะ เชื่อหรือยัง